อ่าสวัสดีครับพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้เรามายามหนูเรามาวางหนูมาหาดักหนูนะครับ อยู่เขตไทเปนี่นะครับ เอ่ออันนี้ เราจะใช้ ที่ดักอย่างนี้นะครับ เป็นลวด เป็นบ่วงทำเป็นบ่วงนะครับ ตรงนี้หมายหนึ่ง แล้วก็จะมีทีมงาน จะมีทีมงานอยู่ อยู่สองคนนะครับ จะมีทีมงานอยู่สองคน ที่ ช่วยกันวาง น่าจะประมาณ ที่วางวางกันไว้ น่าจะประมาณสิบ สิบยี่สิบหลังนะครับ วางดักกันไว้ พื้นที่แถวนี้นะครับ เป็นป่าทั้งหมด ก็เดี๋ยวเรารอ ยามหนูเรารอดูกันอีกทีหนึ่งตอนประมาณสองทุ่มนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ ห้าโมง ประมาณห้าโมงเย็นนะครับ ประมาณห้องห้าโมงเย็นห้าโมงครึ่ง ห้าโมงสามสิบ ตอนนี้ เดี๋ยวประมาณสองทุ่มเราจะยามดูกันอีกทีหนึ่ง ดูผลผลงานว่าจะติดกี่หลัง ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ จะรีบสวัสดีก็ไม่ได้ดิ ยังไม่จบคลิป เดี๋ยวรอดูสองทุ่มนะครับ อันนี้นะครับหนึ่งหลัง ทีมงานนะครับ อันนี้ก็จะมีแหล่งที่แบบ เป็นคุยของหนูนะครับ เป็นไอ้นี่ ทางหนูเยอะเลยนะครับ แถบนี้ อันนี้ก็มีหลังหนึ่งนะครับ ต้องเลี่ยงก่อน เดี๋ยวไป ทับทาง ของทีมงานด้วยกัน มาด้วยกัน ตรงนี้ก็จะเป็นถนนข้างทางนะครับ จะเป็นถนนข้างทางแต่ สภาพแวดล้อมจะเป็นป่า ข้างทาง
ทหารเรือทหารเรือ
อันนี้นะครับ
ไม่ไม่ไม่
ทีมงานทีมงานด้วยกัน จังไดจังได
ได้งานได้งาน
ได้อยู่บ่
ประมาณวันไหนครับพี่น้องครับประมาณวันไหนครับ
อะ ได้กี่โมงแล้วได้กี่โมงแล้ว วางได้กี่โมงแล้ว
ฮะ
วางได้กี่โมงแล้วกับโมงอ่ะ
เอามากี่หลังเจ้าอ่ะ
วัวมาสาม
มาทำไมน้อยแล้ว
เว้ยกูค่อยๆหาทีละนิด ดูมึงวางดิ <laughs> ดูมึงวาง ตรงนี้ข้างในบ่วางอ่ะ ดักคางกันชัดๆวางข้างนอก อ่า เดี๋ยว
ตาดีก็ใส่
เดี๋ยวผมจะ ผมจะ <laughs> หาวางช่วยทีมงาน เพราะยังเหลืออีกเยอะ ไหนโชว์ดิ มีอีกเยอะไหม
โน่นในกระสอบโน่น
มีเยอะ โชว์ โชว์หน่อย โชว์หน่อย โชว์หน่อยสิ ลงคลิป
พวกนี้พวกบัตรนะมันนะพวกนี้มัน
ลงคลิปลงคลิป
คนไม่แห้ง
โชว์หน่อย
ไม่ได้บ่ได้
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เตรียมในชุดนี้
เหลือหลายหลังเลยครับ
บ่จัดเต็มบ่ทั้งเทิงบ่
เดี๋ยวผมไปช่วยทีมงาน ช่วยวางก่อน แต่รู้สึกว่า <laughs> บรรยากาศข้างหลัง ข้างหลังนี้ บรรยากาศเมฆ เมฆรู้สึกจะมืดๆยังไงก็ไม่รู้แล้ว จะอยู่ห้าสองทุ่มไหมเนี่ย ขอให้อยู่ห้าสองทุ่มนะครับ อ่าเดี๋ยว ผมไป วางก่อนนะครับ ไปลงก่อน เหยื่อเออที่ดักวันนี้ก็จะเป็นไอ้นี่ครับเป็นลวด เป็นลวดเห็นอยู่ป่ะครับเห็นเห็นนะเป็นลวด กับตะเกียบ ตะเกียบที่เราใช้ตามหมูกระทะตามชาบูแหละครับตะเกียบอะ แต่อันนี้ใช้ลวดลวดเป็นลวดสแตนเลสลวด ลวด ลวดเออลวดสลิงลวดสลิงที่สลิงเบรกอะ ลวดสลิงเบรกไอตัวนี้จะเป็นลวดสลิงเบรก เรามาใช้ไปทำเป็นบ่วง หนูก็จะเข้าในบ่วงแล้วมันจะดึงก็จะรัด เดี๋ยวเรามารอดูกันอีกทีประมาณ สองทุ่มนะครับเดี๋ยวเจอกัน
ไปซื้อ
ติดบ่ติดติดโอเคถ่ายถ่ายถ่ายดู
นี่ครับเพิ่งนี้กินคอนู้นนี่ละ
ถ่าย
อ่านั่นเอาไปให้เด็กเอาไป
ถ่ายถ่ายถ่ายส่องส่องส่องถ่าย อ่า ได้แล้วครับตอนนี้หนึ่งหมาย
อ่า
หนึ่งไม้เหรอ
หนึ่งหมายหนึ่งหมาย
นะ หนึ่งไม้ที่ไหน
ตัวซ้ำแขนเลย
มันมาจากแต่โรดแล้วไม้หนึ่งอะ
ไม่ที่ได้
ออกคลิปยู
อืม
ที่ได้ที่ได้หนึ่งหมายหนึ่งหมาย
แมนเดียวนี่บอกดีๆไม่หอยพี่น้องครับ
โอเค
นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยตัวหนึงครับ
อีกอีกอีกเดี๋ยวเราไปดูอีก
อันนี้คือว่าน้ำจิ้มครับ
เดี๋ยวเราไปดูอีกครับยังมีอีกหลายหลัง
อันนี้น้ำจิ้มครับพี่น้องเอ้ย
ไหนมันยังไม่ตาย
พี่ไปตีตีไหมล็อกไหมล็อกไหม
บ่เป็นหยัง
ขอในเพชรขอใน
ถ่ายลงติ๊กต็อก
ไหน
นะครับ
หน่อยนะ
ไหนอ่ามึงหันนี่ลืมถอดพระมึงหันนี่
มาแล้วครับ หนึ่งหมาย
มัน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 
เราไม่ใช่ทารุณกรรมนะครับ อย่าคิดเป็นทารุณกรรมเรา
เราเพื่อเพื่ออยู่เพื่อกินนะครับ เราไม่ได้ทำเล่นๆนะครับ
กินอยู่นะครับ
เอาโอ้ดึงซ่านี่เลยใส่ได้บ่เนาะบ่วง
คอขาดเลยวะ
บ่แล้วลืม
ไม่มันรัดติ้วเลย
ลืมว่ามันบ่แม่นบ่วงลวดอันนี้
ลวดมุ่นเลยป่ะ อ๋อลวดสลิง
อ๋อ อันที่ว่าไอ้ลวดไอ้ไอ้กิ้วตัวนี้นั่งหลังนี่ตัว
อืม
เออ เสียหายแล้วหลังนี้บ่ได้แล้ว
นี่ครับ หนึ่งหมาย
เจ็ดไปอีกหนึ่งนะพี่นะ
เอาละครับวันนี้ เรา หากันได้ห้าตัวตอนนี้ก็เกือบจะสามทุ่มแล้ว ห้าตัวนะครับ ตัว ใหญ่อยู่ ห้าตัว
ไปตดใส่กันนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวนะครับตัวใหญ่ๆ วันนี้เราก็จบแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดติด ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
ผลงานครับพี่น้องครับ
ปิดเลย สวัสดีครับตอนนี้
มา
หนู
คุณมาผู้สาวเบ้ย
ที่ พวกเราไปแปรรูป
โซ่
ที่ผมไปแปรรูป
น่ารักแต่ผู้สาวแม่ขอโทษขอโทษขอโทษ
ที่ผมไปหากันที่ เมื่อหัวค่ำนะครับ เมื่อประมาณสองทุ่ม ตั้งแต่ห้าโมงถึงสองทุ่มนะครับที่ผมไปหามากันได้ก็
โอ้นี่ก็ได้กันแล้วก็นี่ ที่รักที่รักที่รักอุ้ย
นี่นะครับ อันนี้จะเป็นผัดเผ็ดหนูเมนูนี้ผัดเผ็ดหนูกับ
เอาเยี่ยมสิเอาสิไอ้ว่าไอ้ว่าโตลุกขึ้นมาไปลุกขึ้นมาด้วย
อ่อมหนู
บอกว่าจะมากินเอาหนู
ก็จะมี
นี่งั้นหมอนี่นี่อยู่ไปกับที่กับที่เคี้ย
โรงงาน โรงงานประเทศไต้หวันก็จะมีก็
เคี้ยเคี้ยเคี้ย
นี่แหละครับคนโรงงาน
กูว่าเราว่ากันหน้าตาสี่กันมีเงินหลายกูว่าผู้หญิงนี่เพียง
คนโรงงานเดียวกับผม คนโรงงานเดียวกับผมนะครับ นี่ครับจะมีคนนี้ชื่อ
ผู้สิงครับพี่สูง อันนี้กันนวลครับ
มนตรี
กันนวลกันนวล
อมง
อืม
คนนี้ คนนี้คือ
เออ เดาไปแล้วแตงแล้ว
ศิริศักดิ์
เขาเครื่อง
ครับศิริศักดิ์อุบลอยู่อุบลครับ
เอาละ ยิงเหรอ
อ่ามี
เฮ้ยสาวเนี่ยท็อปเชี่ยเนาะตั้งหน้าจออยู่ไหม
น้อง น้องอยู่อีกโรงงานหนึ่ง อันนี้อยู่อีกโรงงานหนึ่ง
บอกว่าจะมากินน้ำเนี่ย
คนนี้ อยู่อีกโรงงานหนึ่ง พามากินได้ เพราะหอผมเป็นหอเปิดครับคนนี้
เป็นไง ผ่านยังบ่เผ็ดบ่
สุดหล่อคนนี้ ดูเบ่งกล้าม
บ่เผ็ดบ่
เอ้ย อ้าว
จางเนาะโอ้ยก็ว่าจะจางเนาะ
คือคนนี้ครับอุดรครับผู้บ่าวอุดร
ไปเข้มไหม
ครับผม
ยังมีผู้บ่าว
แม่คุณแม่คุณแม่บักท็อปเชี่ยกำลังมามันแม่นดิ
เอ่อพนมสารคาม ยังมีผู้บ่าวพนมอีกคนหนึ่งอยู่ในหออยู่ในห้อง
น่ารักกี่ดีวะสาวแม่
บอกออกมา คือเขากินเขาอิ่มแล้ว
ใช่ใช่นะ
ใช่นอนรับบ่
ยังก็แดงก็คือ
ออมแล้วเหรอ
อ่าตอนนี้มีอ่อม
อืม บอ
มีอ่อมมีอันนี้ ขาดเอียงวะ เดี๋ยว ก็บ่คือกัน
อืม
คือกันบ่
คือกันคือกันคือกัน
สองอย่างนี่คือกัน
คือกันคือกัน
อ๋อ
อยู่ด้วยใจเสมอ
อ่อมบ่
ออมออม
อ่อมก็เป็นจังซี่วะ น้ำแกง อ่ะ ตกลงคืออ่อม <laughs> นี่นะครับ อันนี้เมนูนี้คืออ่อม อันนี้ คือผัดเผ็ดครับ
อืม
เมนูนี้คือผัดเผ็ด
แม่น้อง จัง กินลงแล้วว่าวาง
เมนูนี้คือผัดเผ็ดหนู ส่วนจานนี้ จานนี้น้ำเยอะๆนี่คืออ่อม เข้าใจกันนะครับ
โอ้พี่ แม่รอแม่งอดทีไปเลย
เอ่อ ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับคือ
มาแม่มาตาของมาแม่
วันนี้เราจบคลิปไว้แค่นี้
ออกมาออกมาออกมา
เดี๋ยวคราวหน้าจะมีอะไร
ยังออกมาดู
ขอให้ติดตามต่อกันอีกทีหนึ่ง ขอให้กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามด้วย ขอบคุณครับ
เป็นครูก็เจ้าอยู่บ่